แดงชมพูสวยนะครับ ตอนนี้ไซส์เล็กนะครับเมื่อกี้เราให้ดู มีไซส์ใหญ่ก็มีนะครับไซส์ใหญ่ ไซส์ไซส์ใหญ่ก็สวย แดงชมพู เป็นเหลือบสวยนะครับ แดงเก่า แดงเลยก็มีออกชมพูก็มีนะครับ เราให้ดูเป็น คลิปพลอย แท้นะครับ จากร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ ท่านสนใจเรื่องพลอยก็ติดต่อได้นะครับ ที่ร้านเจเจมส์จันท์ เรื่องพลอยเรา ถนัด แล้วก็ ชำนาญนะครับ รับรองเราไม่เอาพลอย เทียมให้ท่าน เราจะพลอยแท้ให้ท่าน ขายให้ท่านนะครับ จะได้ไม่มีปัญหากลับมา เพราะเราต้องรับผิดชอบนะครับ ไม่ใช่ขายแล้วขายทิ้ง ไม่ใช่มือสมัครเล่นเราเป็นมืออาชีพเลย ทำเป็นธุรกิจแบบมาตรฐาน ไม่ใช่ พ่อค้า รุ่นใหม่ทั่วไปที่ ฉาบฉวยนะครับเราเป็นพ่อค้าที่ทำมานานเป็นสิบสิบปีต้องรักษา ชื่อเสียงและคุณภาพ นะครับ สนใจก็โทรคุยได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ